ครับวันนี้ส่งไผ่ทั้งหมด เจ็ดสายพันธุ์นะครับ วันนี้จะเป็นไผ่บงหวานนะครับหน่อกินรสชาติหวานนะครับ ก็ตัวนี้เป็นหน่อเล็กลำเล็กนะครับ ปลูกแปดถึงสองเดือนครับสามารถที่กินหน่อครับหน่อกินรสชาติหวานครับวันนี้จะส่งไผ่ที่กินหน่อสดได้ ทั้งหมดสองสายพันธุ์ครับก็คือไผ่บงหวานแล้วก็ไผ่รวกหวานครับสภาพต้นพันธุ์ครับ นี่ครับวันนี้ยังทยอยขึ้นรถไปนะครับก็วันนี้จะส่งทั้งหมดหกร้อยหกสิบหกต้นนะครับไปที่จังหวัดเลยครับ สายพันธุ์ที่สองครับจะจัดส่งนะครับก็คือไผ่พันธุ์ปักกิ่งนะครับ หน่อใหญ่ลำใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไผ่ดำนะครับไผ่ดำ ไผ่ดำนะครับไผ่ปักกิ่งนะครับแล้วก็จะเป็นตัวไผ่ซางหม่นครับซางหม่น สายพันธุ์ที่สี่คือไผ่ซางหม่นนะครับซางหม่น นะครับ สายพันธุ์ที่ห้านะครับจะเป็นไผ่ อ่า กิมซุ่งครับ เป็นไผ่ลำใหญ่หน่อใหญ่ครับบริโภคหน่อนะครับตัวปักกิ่งเนี่ยก็คือเป็นไผ่ที่ใช้ ในการ อ่าเฟอร์นิเจอร์ครับหน่อกินได้ครับตัวซางหม่นก็เป็นไผ่ที่ไผ่ใช้ลำครับหน่อใหญ่ครับลำแข็งนะครับ ก็ ทยอยขนขึ้นไปครับ อีกสองสายพันธุ์ที่ยังไม่เอาขึ้นมาคือไผ่รวกหวานแล้วก็ไผ่ เลี้ยงเสียงถวายครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ไร่สุขสวัสดิ์จะพามาส่งไผ่ไปที่จังหวัดเลยนะคะไผ่ของเรามีหลากหลายสายพันธุ์นะคะวันนี้จะส่งไปจังหวัดเลยเป็นไผ่บงหวานนะคะบงหวานสองร้อยเจ็ดสิบสองต้นนะคะนี่ค่ะสภาพต้นสวยงามนะคะแล้วก็จะมี ไผ่กิมซุ่งนะคะไผ่กิมซุ่งไผ่ซางหม่นไผ่ดำไผ่รวกหวานนะคะแล้วก็ ไผ่เลี้ยงสีทองทวายนะคะวันนี้เดินทางไปจังหวัดเลยหกร้อยกว่าต้นนะคะด้วยรถบรรทุกหกล้อนะคะตอนนี้ก็กำลังทยอยขึ้นนะคะอีกไม่นานก็พร้อมเดินทางไปที่จังหวัดเลยแล้วนะคะ นี่ค่ะไผ่สายพันธุ์ต่างๆจาก ไร่สุขสวัสดิ์ของเรานะคะถ้าใครสนใจปลูกไผ่หลากหลายสายพันธุ์นะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้านะคะของเรามี นอกนอกจากที่กล่าวมาแล้วนะคะก็ยังจะมีไผ่เปาะนะคะไผ่เปาะข้าวหลาม ไผ่ปล้องยาวนะคะไผ่สร้างไผ่ แล้วก็ ไผ่หลากหลายสายพันธุ์นะคะที่หายากสามารถสอบถามมาได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้าค่ะ ไผ่เลี้ยงสีทองทวายขนขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เป็นไผ่เลี้ยงสีทองทวายนะคะสองร้อยเจ็ดสิบสองต้นนะคะ ค่ะวันนี้มาจะส่งไผ่หลากหลายสายพันธุ์นะคะไปจังหวัดเลยนะคะอันนี้ส่งไปให้พี่จิ๊บที่จังหวัดเลยนะคะ การจัดเรียงก็จะมีไผ่บงหวานสองร้อยเจ็ดสิบสองต้นนะคะตามด้วยไผ่เลี้ยงสองร้อยเจ็ดสิบหกนะคะแล้วก็ เนี่ยค่ะกำลังขนขึ้นเป็นไผ่กิมซุ่งนะคะจำนวนหกสิบเจ็ดต้นนะคะ เดี๋ยวก็จะตามด้วยไผ่ซางหม่นนะคะ แล้วก็ ไผ่ปักกิ่งนะคะ จะทำสัญลักษณ์ไว้ให้อยู่นะคะ ลักษณะลำก็จะแตกต่างกันอยู่นะคะ อันนี้เป็นไผ่ซางหม่นนะคะ แล้วก็ จะมีไผ่ รวกหวานลายเสือนะคะจำนวนสิบต้นนะคะนั้นค่ะ คุณบอยก็กำลังจัดเรียงอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ จะเรียงใกล้เสร็จแล้วนะคะ ใกล้ ได้เดินทางไปที่จังหวัดเลยแล้วนะคะ ค่ะ การจะส่งไผ่ของไผ่รวกหวานนะคะ การจัดการจัดส่งไผ่ของไร่สุขสวัสดิ์ก็ มีหลากหลายวิธีนะคะ ถ้าเยอะๆก็ ใส่รถหกล้อประมาณนี้นะคะ ชุดนี้ขนส่งจำนวนหกร้อยกว่าต้นนะคะ ไปที่จังหวัดเลย ของเราก็มีไผ่หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น บงหวานกิมซุ่งซางหม่นไผ่เลี้ยงสีทองทวาย ไผ่รวกไผ่รวกหวานลายเสือนะคะ แล้วก็ ไผ่เปาะข้าวหลาม ไผ่ป้องยาวนะคะ ไผ่ไล่ไผ่ลวกป่าที่เป็นหน่อใหญ่ๆหน่อละกิโลนะคะ ไผ่หลากหลายสายพันธุ์ที่หายากนะคะ ลองสอบถามเข้ามาดูได้นะคะ สนใจไผ่พันธุ์ไหน ที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้านะคะ
ครับเรียบร้อยครับจัดส่งไผ่ ทั้งหมดเจ็ดสายพันธุ์ครับไปให้กับพี่จิ๊บที่จังหวัดเลยครับ แถวแรกในสุดนะครับจะเป็นบงหวานนะครับตามด้วยไผ่เลี้ยงสีทองทวายนะครับ แล้วก็ไผ่กิมซุ่งนะครับ ไผ่ซางหม่นนะครับ ไผ่ดำ แล้วก็ ไผ่รวกหวานครับ เรียบร้อยครับ เตรียมพร้อมจะส่งไปที่ จังหวัดเลยครับ ไม่เกิน สามชั่วโมงครับถึงสี่ชั่วโมงถึงนะครับ จะส่งต้นพันธุ์พร้อมวิธีการปลูกวิธีการดูแลนะครับ ไปที่จังหวัดเลยครับ เรียบร้อยครับ แพ็คจัดส่งไผ่ เลี้ยงทวายนะครับไผ่รวกหวานไผ่บงหวานไผ่กิมซุ่งครับ วันนี้เดินทางไปที่จังหวัดเลยครับเรียบร้อยครับ ขอบคุณพี่จิ๊บนะครับที่ ไว้ใจในไร่สุขสวัสดิ์เราครับ สั่งต้นพันธุ์ไผ่ เจ็ดสายพันธุ์ครับ ของไร่สุขสวัสดิ์นะครับ ก็ ตัวนี้ก็พร้อมปลูกเลยครับ ดูแล เจ็ดถึงสิบสองเดือนครับก็สามารถที่จะ ได้กินหน่อครับไร่เราก็จะส่งต้นพันธุ์พร้อมวิธีการปลูกพร้อมวิธีการดูแลนะครับจากประสบการณ์จริงครับสนใจเรื่องไผ่ก็ อย่าลืมคิดถึงไร่สุขสวัสดิ์ครับ วันนี้ทางไร่สุขสวัสดิ์ก็ต้องขอบคุณพี่จิ๊บ จังหวัดเลยมากๆครับสวัสดีครับ